สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับรายวิชาภาษาไทยนะครับ ในวันนี้นะครับ คุณครูก็จะขอทดสอบในเรื่องของการเขียนนะครับ ทักษะการเขียนของนักเรียนนะครับ วันนี้จะทดสอบในเรื่องของการเขียนตามคำบอกนะครับจำนวน 30 คำนะครับ วันนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ในตอนนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยหยิบกระดาษที่เตรียมไว้นะครับ ที่จะเขียนตามคำบอก 30 คำในวันนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะอ่านให้ทีละคำนะครับคำละ 3 ครั้งนะครับขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่ครูอยากจะเน้นย้ำก็คือในเรื่องของที่ว่า ให้ใช้ความซื่อสัตย์ต่อตนเองนะครับ ไม่ไปเปิดดู ไม่ไปแอบดู หรือว่าไม่ไปถามผู้ปกครองนะครับ ว่าคำนี้เขียนว่าอย่างไรนะครับ ขอให้นักเรียนใช้ความสามารถของตัวเองให้เต็มที่นะครับ เขียนมาเสร็จปุ๊บ ครบ 30 คำก็ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์นะครับ เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยประเมินหรือตรวจ แล้วให้คะแนนแล้วแจ้งผลไปยังนักเรียนว่านักเรียนถูกคำใดบ้าง ผิดคำใดบ้าง ถ้าผิดคำไหนเดี๋ยวก็จะให้แก้ตัวนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ว่าคำนี้คำที่ถูกต้องเนี่ยมันเขียนอย่างไรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันในคำที่ 1 เลยนะครับ คำที่ 1 นะครับ ทรุดโทรม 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 ต่อเลยนะครับ คำที่ 2 ขี้ขลาด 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 3 แข็งแกร่ง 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 ต่อไปเลยนะครับคำที่ 4 ครับ แทรก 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 ต่อไปนะครับคำที่ 5 นะครับ คล่องแคล่ว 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 คำที่ 6 นะครับ แข็งขัน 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 คำที่ 7 นะครับ ขับขาน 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 คำที่ 8 นะครับ คำว่า งอกงาม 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 คำที่ 9 นะครับ คณิตศาสตร์ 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 คำที่ 10 นะครับ ชาติพันธุ์ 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 คำที่ 11 นะครับ ตรัส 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 12 นะครับ ชนบท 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 13 นะครับ ช็อก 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 ช็อกในที่นี้ไว้เขียนกระดานนะครับ ไม่ได้แปลว่าการ <laughs> ช็อกแบบนี้ <laughs> นะครับ ต่อมา 14 คำที่ 14 แล้วใช่ไหมครับคำที่ 14 นะครับ คือคำว่า เถาวัลย์ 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 15 นะครับ นงเยาว์ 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 ต่อมา 16 นะครับ รถยนต์ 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 ต่อไป 17 นะครับ แข็งแรง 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 18 นะครับ จำเป็น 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 19 นะครับ อุดมสมบูรณ์ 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 20 นะครับ อุทกภัย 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 21 ครับ กระดาษ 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 22 กระตุก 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 23 ครับ ขมีขมัน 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 24 ครับ เกษา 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 25 ครับ ซื่อสัตย์ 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 26 นะครับ รัฐบาล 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 27 นะครับ 27 นะครับ บพิตร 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 28 นะครับ ตั้งครรภ์ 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 29 นะครับ เชา เชา เชาวน์ปัญญาแบบนี้ครับ เชา คำสุดท้ายคำที่ 30 ถูกไหมครับคำว่า บรรพต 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 นะครับ ก็ครบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 30 คำในคำเขียนตามคำบอกของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ก็อยากให้นักเรียนนะครับ เขียนลงไปในกระดาษให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็พอเขียนเสร็จปุ๊บ ก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเพื่อตรวจนะครับ คุณครูก็จะตรวจไปให้ว่านักเรียนถูกคำไหนผิดคำไหนนะครับเมื่อนักเรียนรู้คำที่ผิดก็ให้นักเรียนเนี่ยไปแก้ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ว่าคำนี้มันเขียนว่าอย่างนี้นะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ ขอให้ใช้ความซื่อสัตย์ต่อตนเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของการเขียนตามคำบอกในคำพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ บ๊ายบาย